นี่คือความลับของร้านอาหารใหญ่ๆนะ สามร้อยหกสิบจ่ายสิ จ่ายสิ สมเด็จกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถใครวะ นี่ แต่ถ้าซื้อถุงใหญ่ได้ซื้อราคาส่งเขาได้ก็จะถูกลงอีกนะครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตฮีว่างอีกแล้วนะครับ อ่ะวันนี้พามาเดินริมแม่น้ำเจ้าพระยาอีกแล้วนะ ตอนนี้อยู่ที่ตลาดยอดพิมานนะครับ แต่เราไม่ได้พามาตลาดยอดพิมานนะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้จะพามาเดินชมตลาดปากคลองตลาดนะครับที่เป็นตลาดขายผักขายของสดนะ เราจะให้ทุกคนดูนะว่าที่ปากคลองตลาดเขาไม่ได้มีขายแค่ดอกไม้นะครับ เขาขายผักกันด้วยทุกคน คือแม่เราอะชอบมาซื้อผักที่นี่เว้ย เพราะว่าราคามันก็จะดีและผักจะสดส่งตรงมาจากฟาร์มเลยนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวไปดูผักกันครับ นี่ทุกคนตอนนี้เราก็มาเดินอยู่กันตรงซอยที่เขาขายผักสดกันนะครับ เป็นซอยกลางระหว่างสองตลาดสดเลยนะ มันจะมีตลาดดอกไม้อยู่ซ้ายมือ กับตลาดขายผักอยู่ขวามือนะครับ ที่แบบเป็นตลาดในร่มนะ แต่ตอนนี้คือเราจะมาเดินซอยนี้เพื่อซื้อของสดนะจ๊ะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูนะ เนี่ยอย่างข้างๆเห็นไหม ก็จะแบบเป็นห้องแถวห้องแถวห้องแถวแต่ละห้องเขาก็จะมีร้านต่างๆ ก็จะขายผักต่างๆ แต่ที่นี่ก็จะชอบมีแบบพวกผักมาจากทางใต้นะ อย่างพวกสตออะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีขายเยอะมาทีไรก็จะเห็น แล้วก็มีพวกแบบขิงข่าพริกอะไรอย่างเงี้ย คือแบบเป็นกระสอบกระสอบเลยอะขายกันทีนี้ให้ดูจะบอกว่าบางวันนะก็จะแบบมีรถกระบะอย่างเงี้ย รถกระบะอย่างเงี้ยเต็มซอยกว่านี้อีกแน่นมาก แล้วก็คือทุกคันก็จะเหมือนแบบมีผักมาขาย ส่วนใหญ่ก็จะขายเป็นขายส่งนะครับ ขายเป็นถุงใหญ่ๆ ขายเป็นกิโลกิโลนะ แต่ก็สามารถขอเขาให้ขายเป็นแบบ ขายเป็นแบบอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ขายแบบปลีกได้แหละ แต่ถ้าซื้อถุงใหญ่ได้ ซื้อราคาส่งเขาได้ก็จะถูกลงอีกนะครับ มาแล้วเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปเดินดูในตลาดนะ มันจะมี ฝั่งหนึ่งที่แบบขายเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ขายเป็นพวกแบบสมุนไพรมันจะมีอยู่ร้านหนึ่งเราเคยมาซื้อ มันจะแบบเป็นขิงข่าของป่าเต็มไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะ โอเคแล้วด้านหลังก็คือทางเข้าของตลาดขายผักและผลไม้นะครับ แต่ตอนกลางคืนเขาก็จะมีดอกไม้ด้วยเพราะว่าเคยมาตอนกลางคืนนะ ก็จะขายดอกไม้เต็มไปหมดเลย และด้านในก็จะมีศาลพระพรหมด้วยนะครับ สวยดี เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปเดินชมกันนะครับ เอ๊ะทำไมมืด มีร้านขายขนมไทย แม่อีส ว้าว นี่เห็นไหมทุกคนจะเริ่มมีของป่าขายแล้ว จะเป็นพวกแบบ ขิงแห้งข่าแห้งของป่าพวกบรเพชร อันนี้คือศาลอะไรเอ่ย สมเด็จกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถใครวะ นี่เจ้าพ่อปากคลองตลาดนะจ๊ะ ใครมาก็แวะเข้ามาดูได้นะศาลสวยดี เดี๋ยวจะพาไปดูร้านของป่าก่อนนะจ๊ะ เซอร์ไพรส์จริงๆร้านเนี้ยชอบ เมื่อกี้เห็นมาร้านที่เราถ่ายไปที่เขียนหน้าร้านว่าสมุนไพรนั่นคือ ร้านของป่านะ ที่เมื่อก่อนเราแวะมา ซื้อตอนสมัยเราทดลองทำ ของขายนะครับ สมุนไพร อ่ะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะพาเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งเป็นตลาด ขายของสดนะจ๊ะ อยู่ด้านนี้เลย นี่ทุกคนตลาดฝั่งนี้ก็จะคึกคักกว่าฝั่งนู้นนะครับทุกด้านหน้าตลาดก็จะเป็นแบบขายดอกไม้เนาะแล้วก็ด้านโซนด้านในด้านหลังตลาดก็จะเป็นขายผักต่างๆนะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนเดินชมรอบๆนะครับ โอ้ของเต็มเลย โอ้โหตลาดนี้คนเยอะมากครับตรงโซนดอกไม้นี่คึกคักมากตอนนี้เดินออกมาแล้ว เดี๋ยวจะพาไป ร้านที่เราซื้อผักประจำนะจ๊ะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าร้านไหน เพราะว่าร้านนี้เหมือนเขาคัดเกรดผักมานะครับเราก็เลยชอบมาซื้อ เดี๋ยวไปดูกันที่ร้านนะครับ เนี่ยแหละนี่คือความลับของแม่ค้าตามตลาดสดตอนเช้า ตาม วัดตามหน้าปากซอยของ ทุกคนนะครับ แล้วก็นี่คือความลับของร้านอาหารใหญ่ๆนะเขามาซื้อของกันที่นี่เขามาสั่งของกันที่นี่นะ เขาจะได้ราคาที่ดีราคาที่ถูก ต้นทุนที่ถูกกว่านะครับ นั่นก็คือใครที่สนใจที่อยากได้ผัก สดสดสวยๆอุ้ยแม่ฉันมาแล้วเดี๋ยวไปหาแม่ก่อนนะ
จ้ะ วันนี้วันพุธค่ะต้องใส่เขียวเป็นบนเป็นล่าง สิบสี่ยี่สิบแปดยี่สิบแปด
สามร้อยสิจ่ายสิ จ่ายสิ อันไหนบ้างครับ
สองถุงค่ะ
สองถุงนี้โอเค โอเคแล้วนี่คือที่แม่เราซื้อนะจ๊ะ ร้านประจำเราเองนี่คือร้านนี้นะ เยี่ยม วัชระ โอเคครับทุกคน วันนี้พาทุกคนมาดูตลาดปากคลองตอนกลางวันนะครับ เปิดความลับให้ทุกคนรู้เลยนะ ว่าการซื้อผักแบบราคาส่งตลาดใหญ่ๆเนี่ยมาที่ไหนนะ ใครอยากได้ของดีของถูกตรงจากสวนจากไร่จากนา ก็มาที่ตลาดปากคลองได้นะครับ อย่างแม่เรานั่นเองแม่เราเขารู้แหล่งนี่ไง ได้มาเต็มละ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องชีวิตฮีว่างด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ขอไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย